อันนี้ผมพยายามจะพูดตรงนี้ว่า ตกลงปัญหา ที่รัฐมนตรีโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติลาออกเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นปัญหาการแบ่งงานตามรายงานข่าวอย่างเดียว หรือเป็นการที่ท่านอยากไปประกอบธุรกิจ หรือมีปัญหาในพรรครวมไทยสร้างชาติหรือไม่ หรือไม่นะ
คือโยนลูกไปแล้วนะว่าปัญหามันเกิดขึ้นในพรรครวมไทยสร้างชาติหรือเปล่า
ก็มันบังเอิญหรือเปล่าล่ะ
ก็คิดดูมีทั้งรัฐมนตรีที่สังกัดโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติมีทั้งอดีตรัฐมนตรีที่ก็เคยอยู่สังกัดนี้และเคยเป็นสส
ฮะ
ก็ลาออกเหมือนกัน
ลาออกจากสมาชิกพรรค
พรรคจะระส่ำหรือไม่ต้องถามท่านนี้เลยค่ะคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคซึ่งปัจจุบันนี้เป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน คือคุณพีรพันธ์เนี่ยการตอบคนละแบบกับท่านนายกรัฐมนตรีเลย
อ๋อท่านเป็นนักกฎหมายฮะ
คือท่านนายกเนี่ย ตอนที่ตอบเนี่ยท่านก็แบบเนี่ยผมก็เพิ่งรู้นู่นนี่นั่น คุณพีรพันธ์พอบอกว่ารู้ไหมว่าท่านกฤษฎาลาออก
อดีต ท่านเป็นอดีตผู้พิพากษานะฮะ
ท่านก็เลยรู้ข้อกฎหมายท่านก็เลยตอบแบบสั้น
ตอบแบบระมัดระวัง
ๆนักข่าวถามตกใจไหมไม่ตกใจ
อืม
อ้าวไม่ตกใจเลยทราบเรื่องหรือยังไม่ทราบ
อืม
เป็นเรื่องธรรมดาทางการเมืองแต่ในเมื่อท่านกฤษฎาเป็นโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติเดี๋ยวก็คงจะมาประชุมกันแล้วก็หาคนแทนได้คือพูดแบบชนิดที่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกในพรรคไม่ได้มีปัญหาอะไรมีแต่สื่อแหละจะทำให้พรรคมีปัญหา
ผมก็คิดไปเองไงผมถึงถามว่าหรือไม่
เนี่ย คุณอิทธิพันธ์
มีหรือไม่
ไม่รู้ว่าคุณพีรพันธ์เนี่ยพูดถึงคุณอิทธิพันธ์หรือเปล่า
และที่สำคัญนะ สิ่งที่คุณพีรพันธ์พูดชัดอ่ะ
ค่ะ
มีเรื่องเดียว โควต้ารัฐมนตรีช่วยคลังยังเป็นของพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่
ชัดเจนอันนี้เพราะฉะนั้นถ้าหาคนแทนเนี่ย
อันนี้ชัด อย่างอื่นไม่รู้แต่ที่รู้ชัดๆใช่
จะต้องเป็นตำแหน่งนี้ นะคะ
ฮะ
ในขณะที่การลาออกของคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาคุณพีรพันธ์ก็บอกว่าก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ก็เชื่อว่าแต่ละคนก็คงจะมีภารกิจส่วนตัวแต่สุดท้ายทั้งหมดนี้ไม่ใช่คลื่นใต้น้ำ
ครับ
ที่จะมากระทบหรือมาว่าสั่นคลอนพรรครวมไทยสร้างชาติแน่นอนคุณพีรพันธ์บอกแบบนั้นอ่ะฟังเสียงกันนิดนึงค่ะ
ฮะ ครับ
ท่านมองว่าการแบ่งงานภายในกระทรวงคลังเป็นยังไงบ้างฮะจากที่เห็นเมื่อวานนะครับ
ผมไม่ทราบยังไม่เห็น เพราะว่าผมไม่ได้อยู่กระทรวงการคลัง
ไม่มีการมาปรึกษาหรือว่าพูดคุยกันก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใคร
ท่านกฤษฎาเนี่ย
อ๋อ ยังไม่มียังไม่ได้คุยกัน ครับ
ท่านตรีคะหากเจ้าตัวตัดสินใจที่จะลาออกเองเลยเนี่ย คิดว่าการทำงานมันจะมีการ
ก็
เปลี่ยนแปลง
ต้องหาคนอื่นแทนแค่นั้นเอง
ท่านจะไม่ยับยั้งไว้
ผมยังไม่ทราบเรื่องผมเพิ่งประชุมเสร็จเนี่ย ก็ออกมาก็โดนสัมภาษณ์ตรงนี้ว่าเขาจะลาออกผมยังไม่เห็น ไม่ตกใจ เพราะทางการเมืองเป็นเรื่องปกติ
ก็ต้องหาคนแทน
ก็ต้องหาคนแทนนะ ออกก็ต้องหาคนแทนก็เท่านั้นเอง
แต่เป็นโควต้าของเรายังเป็นโควต้า
ใช่ครับ
ล่าสุดก็ไม่ได้มีแค่
คุณ
คุณกฤษดาค่ะมี
เส พัฒนพงศ์
ลาออกจาก
ละพรรค
ไม่ทราบเหมือนกัน ครับ แต่ละคนเขาก็มีภารกิจส่วนตัวเขาเราจะไปยุ่งก็ได้ยังไง
ท่านพีรพันธ์
ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะทำอะไรก็แต่ละคนเขาตัดสินใจเขาเอง
ท่านพีระพันธุ์มองว่าจะมีปัญหาเรื่องพรรคร่วมกับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของการทำงานรัฐบาลไหมคะเพราะว่ารัฐมนตรีชิงลาออกหลังจากที่
ไม่มีครับ ไม่มี เรื่องแค่นี้ไม่มีปัญหาหรอกครับ ผมทำงานมาไม่เคยมีปัญหา
ท่านฮะในฐานะหัวหน้าพรรคฮะตอนนี้ฮะการบริหารงานการบริหารภายในพรรคมีปัญหาอะไรไหมฮะ
ในพรรคไม่มีปัญหาแต่สื่อมวลชนพยายามให้มีปัญหา แต่ทำยังไงก็ไม่มีผมยืนยันทำยังไงพรรคผมก็มั่นคง สร้างข่าวกันเข้าไปให้ตายก็ไม่มีทาง
ดิฉันได้ยิน
ท่านพีรพันธ์
คำพูดสุดท้ายยังขอพูดก่อนเลยพอได้ยินคำพูดสุดท้ายเนี่ย
ฮะ
นี่ตกใจเลยเอ๊ะคุณพีระพันธุ์รู้ได้ไงว่าเมื่อกี้คุณอิทธิพันธ์พูดว่าอะไร
คือผมก็อยู่กับวงการสื่อมานาน
ค่ะ
ผมก็อยากอธิบายให้ฟังคุณพีรพันธ์บอกไม่ตกใจอ่ะแต่ผมมาตกใจเพราะคุณพีรพันธ์ไม่ตกใจ
ค่ะ
ที่ผม
ทำไมคนในพรรคตัวเองลาออกไม่ตกใจอย่างนี้เหรอคะ
ไม่รู้อ่ะคุณเป็นหัวหน้าพรรคอ่ะ คือถ้าผมเป็นหัวหน้าพรรค ลูกน้องออกอ่ะ ออกจากสมาชิกพรรคผมก็ไม่ตกใจเพราะผมไม่รู้ รัฐมนตรีคลังออกผมก็ไม่ทราบเพราะผมไม่ได้อยู่กระทรวงการคลัง ท่านไม่ตกใจแต่ผมตกใจผมตกใจเพราะท่านไม่ตกใจฮะ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะติดตามกันไปต่อแล้วกันสำหรับเรื่องของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะเพราะว่าแม้ว่าจะยืนยันว่าไม่ใช่คลื่นใต้น้ำภายในพรรคแต่มันก็มีกระแสออกมาเหมือนกันว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนใดๆเกิดขึ้นในพรรครวมไทยสร้างชาติต่อจากนี้หรือเปล่านะคะ
ตอนที่ปรับครม.อ่ะ มันก็เหมือนว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องการจัดสรรเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะชื่อที่จะหลุดมีคุณอนุชานาคาศัยช่วยเกษ
ใช่
ตรแล้วก็ยังมีรัฐมนตรีช่วยคลังคุณกฤษฎานี่แหละ
ใช่เลยค่ะ
ส่วนคนเข้ามาเนี่ยก็มีหลายชื่อแต่สุดท้ายคุณสุชาติชมกลิ่นก็ได้เข้ามาแต่ไม่ได้ไปอยู่แทนที่กระทรวงเกษตรเพราะร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยขอดูแลให้เต็มไม้เต็มมือพลังประชารัฐท่านก็เลยเลี้ยวไปอยู่กระทรวงพาณิชย์
ค่ะ ค่ะเอาเป็นว่า
คือมันมี
มัน
ควันอ่ะ มันมีควันอ่ะ
hidden agenda อยู่ภายใต้การปรับครม.ครั้งนี้นะคะเดี๋ยวติดตามกันไปยาวๆ
ฮะ ฮะ